นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมควบคุมโรค พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามผลการแก้ไขปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ระบุไม่พบขยะอิเล็กทรอนิกส์ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศมาแปรสภาพ สร้างมลพิษให้กับประเทศไทย ยืนยันมีเพียงขยะอิเล็กทรอนิกส์นำเข้าจากต่างจังหวัด เพื่อคัดแยกเป็นขยะรีไซเคิลสร้างอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตดีขึ้น สร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจสอบว่าเข้าข่ายมีความผิดอย่างไรหรือไม่ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อย่างไรก็ตามนะครับ มีกฎหมายที่ในปัจจุบัน ผมใช้คำว่าใช้ควบคุมในเรื่องของตัวขยะ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัตินะครับ ตัวสาธารณสุขนะครับ ที่ให้อำนาจท้องถิ่นเนี่ยไปออกข้อบังคับ มีกฎหมายในเรื่องของเขาเรียกว่าส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยซึ่งผมใช้คำว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยใช้ในเรื่องของการเขาเรียกว่าดำเนินการตั้งแต่กระบวนการที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบ และเข้าไปควบคุมในเรื่องของมลพิษที่เกิดขึ้นนะครับ มีกฎหมายในส่วนของกระทรวงที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการอนุญาตผู้ประกอบการ เพื่อควบคุมผู้ประกอบการเนี่ยให้ต้องดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ